ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศรางวัลสำหรับกิจกรรมเมื่อเช้านี้ก็คือที่ผมบอกไว้ว่า พี่แจกเพชรนะให้เมนยูดีไว้เดี๋ยวพี่พูดในคลิปพี่ไม่ติดไว้หน้าปกคุณผู้ชมครับก็จะแจกเป็นบัตรไกหน้า5รางวัลนะคุณผู้ชมครับแล้วก็วันเสาร์นี้มีแจกอีกนะวันเสาร์มีแจกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่ก็ติดตามต่อไปนะครับวันเสาร์มีแจกกันอีกนะคุณผู้ชมโอเคไปคัดลอกกันดีกว่าว่าใครจะได้บ้างและเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีรับกิจกรรมของฟรีแล้วก็รวมทั้งการอัปเดต Free Fire Max ใน BlueStacks ด้วยคุณผู้ชมครับส่วนการตั้งค่ายังไม่รู้เดี๋ยวไว้ไปหาได้ก่อนแล้วพี่จะบอกคุณผู้ชมโอเคคอมเมนต์54คนแรกจะเป็นใคร คนนี้เป็นคนแรกคุณผู้ชม เอาไปเลยคุณผู้ชมคนแรกก็รับไปเลยนี่โอ้เดี๋ยวก็เปลี่ยนรูป Free Fire ใหม่พี่ก็ตกใจนะไม่รู้เลยนะเป็น Free Fire Max นี่ครับอสรพิษนะคุณผู้ชมชื่อน่ากลัวมากเลยเฮ้อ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  ขอซื้อบัตรไกหน้าก่อนคุณผู้ชมครับก็คือจะเติมให้เป็นบัตรไกหน้านะครับ5ใบ โอเค ก็ถ้าเกิดใครสนใจเติมเกมชมซื้อบัตรเกหน้าราคา20 บาทคุณผู้ชมก็เว็บขั้นเทพเลยคุณผู้ชมครับก็เว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียน 100% แน่นอนคุณผู้ชมผมก็เติมกับเว็บนี้บ่อยๆคุณผู้ชมครับเรียบร้อยเติมแล้วนะครับน้องอสรพิษ ก็ไปดูดีกว่าว่าคนต่อไปจะเป็นใครคุณผู้ชมครับใครพลาดวันนี้วันพฤหัสใครพลาดวันนี้วันเสาร์มีอีกคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง อาทิตย์นี้แจกแบบรัวๆเลยโอ้ยคนนี้ใครเนี่ยเอ้ย พี่ครับผม ขอได้ไหมครับผมอยากได้ครับ ID นี้โอเคครับน้องได้เลยครับน้อง น้องได้นะครับเที่ยวนี้น้องโชคดีมากครับคุณผู้ชมครับได้ไป60เพชรคุณผู้ชมครับก็ลองไปสุ่มร้านค้าโมโคใหม่ก็ได้ร้านค้าโมโคใหม่แค่9เพชรเองคุณผู้ชมครับคือ9เพชรก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลของแรมคุณผู้ชมถ้าเกิดน้องโชคดีอ่ะน้องสุ่ม9เพชรน้องอาจจะได้แบบว่าชุดดีๆไปเลยก็ได้คุณผู้ชมครับก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าหลักๆน้องมีดวงแล้วล่ะถ้าเกิดน้องมาสุ่มรางวัลช่องพี่น้องได้เงี้ยแสดงว่าน้องต้องมีดวงอยู่ระดับหนึ่งแล้วคุณผู้ชม โอเคคนนี้อะไรนี่อยากได้007เจมบอลไหมเนี่ย โอเคคุณผู้ชม คนที่3นะคุณผู้ชมครับก็ ไปไวนิดนึงคุณผู้ชมพอดีวันนี้คือพี่มาดึกแล้วพอดีว่าพี่เลิกงานแล้วพี่ก็ไปซื้อข้าวไปอะไรคุณผู้ชมมันก็เลยดึกนิดนึงคุณผู้ชมต้องขออภัยจริงๆ เติมเรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับคนนี้นะครับก็เติมแล้ว ต่อไป ชึบ คนนี้ R1 อยากได้ครับพี่คนนี้เหมือนเคยได้อยู่นะ แล้วก็ได้อีกคุณผู้ชมครับคือคนเก่าก็มีโอกาสได้คนใหม่ก็มีโอกาสได้เหมือนกันหมดคุณผู้ชมเป็นระบบสุ่มของ YouTube คุณผู้ชมครับก็ มันจะสุ่มคอมเมนต์ไปเรื่อยถ้าเกิดน้องบอกว่า เป็นคนที่เข้ามาดูบ่อยเม้นบ่อยหรือว่ากดไลค์บ่อยๆคุณผู้ชมครับก็จะมีโอกาสที่ว่าจะสุ่มติดน้องบ่อยๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเข้ามาดูคลิปพี่อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งคอมเมนต์ไว้คุณผู้ชมครับวันไหนที่ว่ามีการสุ่มคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่น้องจะมีโอกาสได้คุณผู้ชมครับสูงมากคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เข้ามาดูอย่าลืมคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์อะไรก็ได้อ้าวนี่คนนี้ ตอนแรกเห็นมีคนมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์น้องคนนี้นะครับว่าเอ้ยพี่ stream เมื่อไหร่พี่ก็เลยเข้าไปส่องมาแต่ว่าช่องน้องเขาไม่ได้ทำคลิปนะไม่ได้ทำคลิป YouTube เหมือนเขาจะถามพี่เลยว่าแต่ว่าไปเม้นถามคนอื่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าน้องคนนี้พี่เห็นอยู่นะคือก่อนที่พี่จะมาแจกบัตรอ่ะคือพี่จะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะผู้ชมครับพี่จะตามอ่านคอมเมนต์แล้วก็คือคอยเช็คคอมเมนต์ที่ว่าเมนซ้ำหรือว่าใครฝัดคอมเมนต์อ่ะ พี่จะเอาออกกันออกคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อให้ทุกคนเท่าเทียมกันนะผู้ชมครับแต่ว่าคือพี่อ่านอยู่แล้วคอมเมนต์นะคือพี่ไล่อ่านไล่อ่านพี่ถึงได้จำได้ว่าใครเป็นใครอย่างน้องคนนี้จะมีน้องคนหนึ่งไปเม้นต์แบบว่าไอ้นี่ถามเรื่องการ stream อยู่ก็คือว่าน่าจะเม้นถามพี่แต่ว่าไปเม้นถาม ฝัดไว้กับข้อความของน้องคนนี้แทนนะผู้ชมครับ ก็โอเคแจกครบแล้วผู้ชมครับก็วันนี้แจกแค่5ใบผู้ชมถ้าเกิดใครอยากได้รางวัลดีๆอย่างนี้ติดตามไว้ผู้ชมครับวันเสาร์นี้มีแจกอีกผู้ชมครับผมแจกทุกวันเสาร์อยู่แล้วแต่นี่คือ กรณีพิเศษจะมีการแจกกลางสัปดาห์หรือว่ากลางอาทิตย์เนี่ยเป็นกรณีพิเศษผู้ชมครับแล้วแต่ช่วงผู้ชมว่าผมมีงบไหมอะไรอย่างนี้โอเคมาคุยถึงเรื่อง Free Fire Max ดีกว่าผู้ชมครับ อ่ะ Free Fire Max หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ครับผมดาวน์โหลดไม่ได้ครับผมเล่นใน BlueStacks ไม่ได้ทำไงอย่างแรกเลยน้องครับนี่ น้องดู BlueStacks ตัวเองแล้วน้องก็กดไปที่ตั้งค่ากันเลยผู้ชมครับตั้งค่า BlueStacks แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับนี่ครับตรวจสอบเวอร์ชัน BlueStacks ครับนี่คุณกำลังใช้งานเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วคือน้องถ้าน้องใช้ BlueStacks 5นะครับน้องให้มาตรวจสอบเวอร์ชัน BlueStacks นี้ถ้าเกิด BlueStacks ไม่สามารถที่จะโหลด Free Fire Max ได้ ก็คือให้กดเข้าตั้งค่าถ้าโหลด Free Fire Max ไม่ได้กดเข้าตั้งค่ากดเข้าเกี่ยวกับแล้วกดตรวจสอบนี่ผู้ชมการอัปเดตเพื่ออัปเดต Free Fire BlueStacks 5ของน้องนะครับให้เป็น BlueStacks เวอร์ชันล่าสุดของพี่ใช้อยู่ 5.3.75.1002 นี่คือเวอร์ชันล่าสุดของ BlueStacks กันมาเนี่ยคุณกำลังใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่ถ้าไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดจะไม่สามารถโหลด Free Fire Max ได้นะครับคุณผู้ชมส่วนเรื่องการตั้งค่า Free Fire Max อันนี้เดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลมาก่อนว่าตั้งไงพี่ลองตั้งเล่นก่อน เนี่ย44รีแล้วเดี๋ยวไว้พี่ตั้งเล่นแล้วพี่ ไปเก็บ rank 44ลองใช้ดูแล้วมันโอเคพี่จะมาบอกครับว่าตั้งค่ายังไงแล้วมันโอเคบ้างนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นก็ขอรับรางวัลตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องงงคุณผู้ชมว่ารางวัลตรงนี้จะแจกให้สำหรับคนที่ ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนั้นคุณผู้ชมที่เราช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อจะรับรางวัลคุณผู้ชมแต่ว่า โอ้ได้ครบไปเนี่ยได้ครบชุดคุณผู้ชมก็รับไปเลยเรียบร้อยพอรับเสร็จนะคุณผู้ชมของรางวัลจะเข้าไปอยู่ในห้องตัวเราแต่งตัวคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงก่อน
เป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่
Let's warm up.
อ่ะเคลลี่ดีกว่าคุณผู้ชมเคลลี่แต่งตัวไม่สวยเลยเราต้องแบบว่า เปลี่ยนชุดให้เคลลี่หน่อยนี่คุณผู้ชม เอาจริง เออ คือจริงๆเคลลี่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากคุณผู้ชมใน Free Fire เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยคุณผู้ชมแต่ว่า น้องเห็นอะไรไหม คือแบบ บอกพี่เดี๋ยวพี่ไม่ได้คิดไปเอง
Another lap completed.
เดี๋ยวพี่ขอดูตัวอื่นก่อน
Sharp claws cut deep.
No crime. No.
Can I trust you on this?
คือเคลลี่มันหน้าแปลกๆไปน้องครับคือ
Who wants to go for a run? Don't underestimate me.
แบบ เฮ้ยพี่ช็อกเลยนะเว้ยคือแบบเคลลี่ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ คือปกติเคลลี่ไม่หน้าตาอย่างนี้ โอ้โห ปิดสเต็มหน้าเลยอันนี้ก็แป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนหน้า คือพี่ช็อกกับเคลลี่มากคือแบบทำไมเคลลี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือแบบมันหน้าแปลกไปคุณผู้ชมเคลลี่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเคลลี่มัน คือเมื่อก่อนก็ยอมรับว่าหน้าไม่ตรงปกแต่คือแบบ อันเนี้ยเคลลี่ร่างสองพอโอเคเอ้ยมียิ้มด้วย แต่ว่า ผมว่าเคลลี่ร่างหนึ่งมันดูแปลกๆคุณผู้ชมคือแบบมันดูแปลกไปคุณผู้ชมคือแบบใครคิดเหมือนผมบ้างว่ามันแปลก ใครมองแล้วเคลลี่ร่างหนึ่งมันแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมชมไหนลองคอมเมนต์บอกด้านล่างดิคือแบบพี่ว่ามันไม่เหมือนเดิมจริงคือแบบ มันไม่ใช่อ่ะเคลลี่ปกติเมื่อก่อนเคลลี่ไม่หน้าตาอย่างนี้คือแบบ
Don't underestimate me.
ยอมรับว่าเมื่อก่อนเคลลี่คุณผู้ชมหน้าไม่ตรงปกเลยคุณผู้ชมครับหน้าไม่สวยแล้วแต่คือแบบ
Another lap completed. Another lap completed.
มันไม่ขนาดนี้ อันนี้มันเหมือนลิงบาบูนเลย อะไรกันครับเนี่ยหน้าเคลลี่ดูปากเลย จมูกเบ้อเร่อเลยครับแล้วดู ทำไมเคลลี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ผมผิดหวังกับเคลลี่มากคุณผู้ชมว่าหลังจากเอาแพทมาผมเพิ่งเห็นหน้าเคลลี่แล้วผมเล่นหัวกระต่ายมาตลอดแล้วผมแบบ ไม่ค่อยได้ใส่หน้าคุณผู้ชมแต่ว่าคือ <laughs> โอ้ย เศร้าใจ ใส่หน้ากากนี่ปิดหน้าไปแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับเคลลี่คุณผู้ชมแต่ว่าชุดก็สวยคุณผู้ชมเป็นชุดฟรีที่สวยมากสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาคุณผู้ชมก็จะได้ชุดมานะ เห็นไหมเนี่ยก็จะมีชุดกับกระโปรงคุณผู้ชมครับ คือผมเห็นหน้าเคลลี่แล้วผมแบบ ผมเศร้ามากคุณผู้ชมเกือบ อะไรมันจะขนาดนั้นอะไรมันจะแกล้งเคลลี่ได้ขนาดนั้นคุณผู้ชมครับคือแบบว่าสำหรับใครที่เล่น BlueStacks ใหม่คุณผู้ชมคือเล่น Free Fire Max แล้วอยากได้ปุ่มเก่าคุณผู้ชมก็คือไปที่ไฟล์ตัวเก่าแล้วกดอัปโหลดคุณผู้ชมแล้วก็มา Free Fire Max ก็กดดาวน์โหลดเหมือนที่ผมทำในคลิปเมื่อเช้าคุณผู้ชมครับก็จะได้คุณผู้ชมถามว่าตอนนี้พี่ตั้งค่าโอเคยังก็ พี่ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยคือแบบว่าพี่ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยเพราะว่ามันยังอยู่ปกติตรงนี้อยู่ ตรงนี้เอาเป็น1แล้วกัน ตั้งไว้ก่อนคุณผู้ชม1แล้วก็ ส่วนตั้งค่าตรงนี้พี่คิดว่าถ้าเกิดมันไวเกินไปเราต้องลดหน่อยคุณผู้ชมว่าอย่างตรงเนี้ยถ้าหารค่าจากตรงนี้40โอ้แต่ว่าอันนี้มัน 0.4 อยู่แล้วอะ ถ้าลดมันเยอะเลยนะ ถ้าหารออกไปสัก3ส่วน 0.10 แล้วก็อันนั้นหารออกไปสัก3ส่วน 0.70 ลองดูประมาณนี้ดูคุณผู้ชมครับก็ลองตั้งประมาณนี้ดูก่อนก็ได้เนี่ย ค่าแกน y แกน x เนี่ยคุณผู้ชมลองตั้งประมาณพี่ดูก่อนก็ได้ 0.70 แล้วก็ 0.10 แล้วก็ ไปลองหมุนดู เฮ้ยนานแล้วมั้งเกิน10 นาทีแล้วคือพอดีว่าพี่อัดหน้าจอมันจะนานมากไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวค่ามันไม่ค่อยดีโอเคนะครับก็ตามนี้แจกรางวัลแล้วคุณผู้ชมครับส่วนภาพวอลเปเปอร์สวยๆก็ไปหาเองคุณผู้ชมครับพี่ไม่เปิดให้ดูอย่าติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวอลเปเปอร์นี้คุณผู้ชมแบบน้องคันหลังที่อยู่หน้าจอพี่เนี่ย แบบน้องคันหลังเนี่ยคุณผู้ชมก็วอลเปเปอร์เคลื่อนไหวพี่เคยแชร์ไว้แล้วไปหาเองนะครับคุณผู้ชมไม่บอกนะว่าที่ไหนแชร์ไว้ที่หน้าชุมชนของพี่แล้วไปหาเอานะช่องพี่ไม่ได้สอนนะครับช่องคนอื่นสอนพี่เลยแชร์มานะครับไปละบ๊ายบาย